เฟดประกาศชี้ชัดแล้วว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ทำให้โลกคริปโตพบกับความกลัวสุดขีด บิตคอยน์กำลัง sideway เตรียมรอการเลือกทาง จากสัญญาออปชันที่จะหมดอายุในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารและก็กราฟบิตคอยน์กันครับ ชน ไปติดตามกันครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เดือน ห้า นะครับ ซึ่ง Bitcoin ก็ยังคง sideway ไม่ไปไหนเตรียมรอการเลือกทาง และเราจะมาอัปเดตข่าวสารในวันนี้เนาะ เพื่อนๆอยากให้ผมพูดถึงเรื่องไหน ก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเฟดก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วว่าน่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป ส่งผลให้ตลาดคริปโตเนี่ยเข้าสู่ Extreme Fear และอยู่ในช่วงที่ต้องบอกว่าเป็นค่าที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ที่เคยเกิดขึ้นเลย ทำให้ Bitcoin ของเราเนี่ยเกิดการ sideway ออกไปเป็นเวลานานพอสมควรและอยู่บริเวณแนวรับสำคัญเพื่อนๆเห็นนะครับ ก็คือตรงบริเวณปลายไส้เทียนตรงนี้นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นแนวรับสำคัญมากๆ ถ้าหลุดร่วงไปเนี่ยค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว ในที่ซึ่งมุมมองของนักวิเคราะห์ชาวต่างชาติก็ได้มองว่าเออถ้าหาก Bitcoin ยังคงยืนอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ก็มีโอกาสนะที่อาจจะไป test สามหมื่นสองพันแปดร้อย ก็ได้ก็จะเป็นการ break trend line แนวต้านสำคัญช่วงนี้ออกไปนั่นเองนะครับที่เราได้ไปถึงแล้วมี reaction ในการร่วงลงมาอย่างรุนแรง ในที่ซึ่งถ้าหากหลุด สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็มีโอกาสจะร่วงลงมาถึง สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย โดยประมาณ อันนี้เพื่อนๆก็อาจจะบอยวางแผนในการเทรดในรูปแบบ sideway ก็ได้เนาะก็แล้วแต่ใครจะไปวางแผนนะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือขณะที่ Bitcoin กำลังวิ่ง sideway อยู่ในกรอบประมาณนี้เนี่ยมี whale หรือวาฬที่มี บี ที ซี ตั้งแต่ หนึ่งร้อย บี ที ซี จนถึง หนึ่งพัน บี ที ซี เนี่ยมีการเพิ่มจำนวนมากขึ้น แสดงว่าตั้งแต่ช่วงปัจจุบันที่เรากำลังร่วงลงมาเนี่ย whale หรือวาฬเนี่ยเขากำลังช้อนซื้อ Bitcoin อยู่อย่างต่อเนื่องนั่นเอง แต่สิ่งสำคัญที่ต้องระวังก็คือ Bitcoin ยังมีโอกาสร่วงลงมาถึงแนวรับสำคัญที่เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Weekly จากการเกิด Death Cross ใน Time Frame สาม Day นั่นเองครับ อันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องระวังอยู่เหมือนเดิม เนื่องจากมีโอกาสที่ Bitcoin จะปรับตัวลดลงได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเปรียบเทียบกับช่วงอดีตที่เคยเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนวรับสุดท้ายแล้วจริงๆ ก็มีโอกาสจริงๆนะที่อาจจะร่วงลงมา เพราะว่าในอดีตมันเคยเป็นแบบนั้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะร่วงลงมาถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย ก็จะเป็นจุดต่ำสุดในรอบหลายๆ cycle ที่เคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็คือการมา test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Weekly นั่นเอง แต่สิ่งสำคัญเลยบางมุมมองก็ยังบอกว่าเออ Bitcoin เนี่ยก็ยังคงมีโอกาสนะ ปิดหลุดร่วงถ้าเปรียบเทียบกับโมเมนตัมอื่นๆ ก็คือการกลับลงมา retest แนวรับสำคัญ ของ High เดิมของ cycle ที่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณ หมื่นสามพัน จนถึง หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์นั่นเอง อันนี้คือแล้วแต่เพื่อนๆจะไปวางแผนในการเทรดเนาะ หลายๆมุมมองก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วหลายๆคนก็ยังคงมองว่ามีโอกาสที่ยังจะปรับตัวลดลงได้อยู่นั่นเอง และซึ่งพอเรามาอัปเดตในรูปแบบของการนับ wave หรือรูปแบบของ Triangle กันบ้าง เพื่อนๆเห็นว่าจริงๆแล้วถ้าเป็น Triangle แบบนี้ เขาได้มองว่ามีแนวโน้มที่ Bitcoin เนี่ยจะปรับตัวลดลงจาก Target ของ Triangle ซะมากกว่า จะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน จนถึง สองหมื่นสามพัน ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Weekly ที่ Bitcoin มักจะลงมา test ถ้าหากปิดหลุดร่วงโซนแนวรับสำคัญมานั่นเองนะครับ ก็คือเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย เนาะ ก็คือต้องบอกว่ามุมมองของ Triangle ตรงนี้จะใกล้เคียงกับมุมมองตามข่าวที่ผมได้พูดไปนะครับ เพื่อนๆมองเป็นมุมมองนี้หรือเปล่าก็คือ A B C D E และร่วงลงมาต่อที่โซนประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นค่อยมีการกลับตัวเนาะ ก็จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะเป็นการลง สาม ขึ้น สี่ เพื่อลงต่อไปที่ ห้า นั่นเองนะ มันก็ค่อนข้างจะยังเป็นมุมมองขาลงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ถึงจะเป็นการนับเวฟก็ตาม และสิ่งสำคัญที่จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ผมก็คงจะหยิบยกมาพูดอยู่บ่อยๆ เนื่องจากมันจะส่งผลทำให้ราคาบิตคอยน์เกิดความผันผวนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือสัญญาออปชันที่จะหมดอายุนั่นเองนะครับ มีค่า max pain อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน โดยประมาณ โดยที่ สามหมื่นสามพัน เนี่ย บิตคอยน์จะต้อง break triangle ออกไปให้ได้เพื่อที่จะไป test แนวต้านที่ สามหมื่นสามพัน ก็จะตรงกับเป้าที่ Triangle นั่นเอง ในที่ซึ่งก็ยังคงมีสัญญา Put Option เนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นห้าพัน โดยประมาณเนี่ย ก็เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องระวังถึงความเสี่ยงที่อาจจะเป็นขาลงต่อไปนะ เนื่องจากถ้าเรามองภาพตามความเป็นจริงแล้ว ในเมื่อตอนนี้คนติดดอยค่อนข้างเยอะ หรือในภาพรวมยังคงเป็นขาลงอยู่ รวมถึงยังมีความกลัวสุดขีดอยู่ เป็นไปได้ไหมว่าที่คนเขาจะยังมีเงินกลับมาช้อนบิตคอยน์เพื่อผลักดันราคาให้มันสูงขึ้นไปนะครับเป็นไปได้หรือเปล่า หรือเพื่อนๆมองว่าเออมันคงเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเออมุมมองลงเนี่ยก็อาจจะยังเป็นไปได้ก่อน เพื่อให้คนที่เขามองลงเนี่ยเอาเงินก้อนที่ทำกำไรจากขาลงเนี่ยมาช้อนซื้อบิตคอยน์หลังจากนั้น ถึงจะมีการกลับตัวหรือเปล่า อันนี้มันก็แล้วแต่การตีความหรือมุมมองของเพื่อนๆแต่ละคนเนาะ โอเคครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตกราฟกันผมก็ฝาก โอ เค เอ็กซ์ ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะเทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ โดยใช้รหัสแนะนำของผมเนี่ย เพื่อนๆจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะสูงกว่าหลายๆที่เลยทีเดียว เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมใต้คลิปด้านล่างได้เลย และก็ไปเทรดกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ทั้ง spot แล้วก็ future ใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ ผมก็เทรดที่ โอ เค เอ็กซ์ เหมือนเหมือนกัน เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าผมก็เปิดออเดอร์ค่อนข้างเยอะ มีทั้งเจ็ดออเดอร์เนี่ยนะครับ เพื่อนๆผมก็มีบวกๆลบๆบ้างเนาะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะ เอามีลบอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ ก็รอตลาดในการเลือกทางเนาะ ยังไงเพื่อนๆลองไปเทรดกันดูนะครับ ผมก็เทรดเหมือนกัน เพราะว่าค่าธรรมเนียมถูกมากๆเลย โอเค เรามาอัปเดต บี ที ซี ในมุมมองของผมกันนะครับ ซึ่งก็จะให้ดูในส่วนของ Time Frame Daily กันก่อนเนาะ ผมจะให้ดูโมเมนตัมก่อนก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเอง ในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังตัดกันและเป็นการตัดกันต่ำกว่าศูนย์ ซึ่งตรงนี้เป็นการตัดกันที่ในส่วนของราคา Bitcoin อยู่บริเวณแนวรับสำคัญและกำลัง sideway อยู่เพื่อนๆเห็นว่า Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นก็จริง แต่สุดท้ายแล้ว เป็นการปรับตัวขึ้นเพื่อลงต่อเนื่องจากเขายังอยู่ในส่วนของแนวโน้มภาพลงที่รุนแรง และตรงนี้ก็เป็นการตัดขึ้นกันขึ้นก็จริง ก็แน่นอนราคาอาจจะมีการปรับตัวขึ้นก็ได้ แต่สุดท้ายในเมื่อภาพลงมันยังรุนแรงอยู่ ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแนวโน้มในการปรับตัวเป็นขาขึ้นจริงๆ รวมถึง อาร์ เอส ไอ ยังไม่ได้ไปเบรกเหนือโซน ห้าสิบ และยังไม่ได้ใกล้เคียงโซน ห้าสิบ เลย เพื่อๆจะเห็นนะว่าแต่ละช่วงที่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่ได้ไปเบรกถึงโซน ห้าสิบ และเหนือยืนเหนือโซน ห้าสิบ เนี่ยไม่สามารถผลักดันให้ราคา บิตคอยน์ปรับตัวเป็นขาขึ้นได้จริงๆเลย อย่างเช่นช่วงนี้ก็ sideway ในแนวโน้มขาลงเหมือนกัน เหมือนกับช่วงปัจจุบันเลยนะครับ แต่สุดท้ายในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยไม่สามารถเบรกไปยืนเหนือโซน ห้าสิบ ได้ ถึงจะเบรกโมเมนตัมได้ก็ตาม ทำให้ราคาไม่สามารถปรับตัวขึ้นได้และร่วงลงยับต่อ ฉะนั้นแล้วในช่วงปัจจุบันก็ยังถือว่าไม่ได้เป็นแนวโน้มที่เป็นภาพขาขึ้นจ๋าๆพอสมควร ถึงจะมีในเรื่องของสัญญา bullish divergence เกิดขึ้นก็ตาม มันก็ต้องบอกว่าเออตรงเนี้ยน่าสนใจนะ น่าสนใจที่อาจจะทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นก็ได้ แต่จะปรับตัวได้จริงไหมเนี่ยผมมองว่าจะรอสัญญาณ แมค ดี เนี่ยปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์ก่อน ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันห่างไกลศูนย์เนี่ยมากๆ แตกต่างกับช่วงนี้พอสมควรที่เป็นการตัดกันต่ำกว่าศูนย์เนี่ย แต่ค่อนข้างที่อยู่ใกล้ศูนย์มากกว่าช่วงปัจจุบันนั่นเอง บวกกับสัญญาออปชันที่จะหมดอายุเนี่ย สัญญา put option ค่อนข้างมีปริมาณมากพอสมควร ผมก็เลยมองว่าเอออาจจะขึ้นยากหน่อย บวกกับในเรื่องเศรษฐกิจโดยรวมแล้ว มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับช่วงนี้ที่เคยเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นช่วงนี้ที่เคยเกิดขึ้นนั่นเอง อาจจะยังเป็นการร่วงลงมาก่อนอีกสักรอบหนึ่ง หรือในเชิงเทคนิคแล้วก็อาจจะเป็นการร่วงลงมา test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย อีกสักรอบหนึ่งให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ผมยังคงมองเป็นมุมมองนี้อยู่ หรือว่าโอเค เราตัดเรื่องอื่นออกไปเลยนะครับ เรามาดูในเชิงเทคนิคล้วนๆ เพื่อให้เห็นว่าจริงๆแล้ว Bitcoin เนี่ยวิ่ง sideway อยู่ในกรอบอยู่แบบนี้นะครับ เป็น channel ขาลงอยู่แบบนี้ เบรกทางไหนเราก็แค่เทรดหรือเลือกทางทิศทางนั้นๆ เบรกขึ้น sideway พักตัวได้บริเวณตรงนี้ ซึ่งจะเป็นการยืนเหนือบริเวณในส่วนของ Volume Profile ด้วย ถ้ายืนได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเค มีแนวโน้มที่จะเป็นการปรับตัวขึ้นไปถึงแนวต้านสำคัญหรือ Target ที่ สามหมื่นสี่พัน จะตรงกับราคาไทยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดยประมาณ และมีโอกาสไป test แนวต้านสำคัญของ trend line พอดี แต่ถ้าหากมันเป็นการเบรกหลุดร่วงลงมากลับลงมา test แนวรับสำคัญตรงนี้อีก ก็มีโอกาสที่จะปิดหลุดและร่วงลงมาต่อเพื่อเป็นการจบขา สี่ หรือขา ห้า ที่ผมได้ให้ดูไปในช่วงต้นคลิปเนาะ หรือบางมุมมองอาจจะมองเป็น triangle แบบนี้ ฉะนั้นแล้วโอเค เป้าของ triangle เนี่ยในการ break triangle ตรงนี้ออกมาเนี่ย ผมก็ได้วัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะตรงกับเป้าที่ผมได้วางไว้ก็คือในกรอบแดงๆตรงนี้นะครับ เป้าขึ้นก็คือ สามหมื่นสี่พัน นั่นแหละ ก็จะตรงกับสัญญา Max Pain พอดี รวมถึงเป้าในการลงจากการเบรกหลุดร่วง triangle ก็จะตรงกับสัญญา Put Option ที่จะหมดอายุในวันที่ ยี่สิบเจ็ด หรือวันพรุ่งนี้พอดีนั่นเอง และจะเป็นการมา test ปลายไส้เทียนตรงนี้ เช่นเดียวกันอย่างที่ผมแบบรออยู่นั่นเองนะครับ ก็คืออาจจะเป็นการเกิด double bottom แบบนี้เนาะร่วงลงมาอีกสักรอบหนึ่งเกิดเป็น double bottom และให้มันเกิดเป็นเอ่อ divergence ใน time frame เล็กอีกสักรอบหนึ่งแบบนี้เนาะหนึ่งอาจจะเป็นในส่วนของ เอ็ม เอ ซี ดี ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นแบบนี้เนาะเป็นสัญญาณชัดเจนแบบใน time frame เล็กอีกรอบหนึ่งฉะนั้นแล้วผมมองว่าการเทรดในช่วงนี้ควรทับมือไปก่อน หรือให้ follow ตามทิศทางนั้นๆ ที่มีการได้เบรกออกมา อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมองเป็นมุมมองไหน มองเป็นมุมมองของ triangle ในกรอบแบบนี้ sideway แบบนี้ หรือเพื่อนๆมองเป็นการ sideway down แบบนี้ซะมากกว่าอ่าแบบนี้ก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะรอเบรกแบบไหนอ่าถ้าเบรกแนวโน้มนี้ก็ต้องรอให้เขาเบรกแนวโน้มขาลงแบบนี้ หรือบางคนจะมองเป็นการ sideway แทน sideway แทนแบบนี้โอเคงั้นก็แค่รอเขาเบรกในมุมมองของตัวเองที่เพื่อนๆจะเอาไปวางแผนในการเทรด ซึ่งผมก็ยังคงมองลงอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าผมยังไม่เห็นแนวโน้มในการปรับตัวเป็นขาขึ้นจากหลาย ๆ อย่างนะครับโอเค ฉะนั้นแล้วผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะเทรดที่ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าใช้รหัสแนะนำของผม ยังไงอย่าลืมคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลย ใครสนใจที่จะให้การสนับสนุนผมเนี่ย สามารถสมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ผมจะอัปเดตแนวโน้มที่สำคัญไว้ในชุมชน และเร็วๆนี้ผมก็คงจะอัปเดตคอร์สสอนของผมเนาะเพื่อนๆก็คงจะได้เทรดในมุมมองคล้ายๆผมเลยนะครับ ถ้าใครได้เรียนยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ผมตั้งใจทำทุกคลิปและอยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ตังค์นะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย